ราบน้ำมัน หลังซักแล้วมันก็ยังไม่ออกทำยังไงได้บ้างครับพี่
คราบน้ำมันแบ่งเป็นสองประเภทนะครับ อย่างแรกเลยถ้าคราบน้ำมันเครื่องเนี่ย
อ่า
อันเนี้ยจะต้องใช้น้ำอุ่นและใช้เวลานาน แต่คราบน้ำมันทั่วไปตัวเนี้ยเป็นสูตรเอนไซม์ที่สลายโปรตีน
อ่าใช่
lipase
อืม
แล้วก็ที่สำคัญก็คือมีตัวที่ช่วยย่อยสลายพวกคราบหนักต่างๆ
อ่าฮะ
ซึ่งวันนี้ถ้าจะซักทั่วไปแน่นอนไม่ออก อ่ะเราพูดตรงๆเลยไม่ออกแต่ถ้าวันนี้ครับละลายตัวครีมมี่ตัวนี้ครับแล้วโปะในผงซักฟอก
ค่ะ อืม อืม
แล้วก็โปะไปในผ้าของเรา
อ่า
แล้วก็พรบไว้แช่ไว้ประมาณ
ค่ะ
สองถึงสาม วันแล้วมาขยี้
อ่าฮะ อืม
อันนี้ดีขึ้น
ใช่
อ่าฉะนั้นวันนี้ปัญหาคราบไขมันคราบต่างๆ มีใครนะครับพี่ฝ้ายคราบอะไรนะคราบดินน้ำมันไหมที่ลูกค้ารีวิวมา
คราบดินน้ำมันเสื้อนักเรียนถุงเท้านักเรียน
อืม อ
อ่าอือก
ม ออกใช่ไหม
ตัวไหน
ใช่
ล่ะ
นะคะ ตัวไหน
ตัวนี้เลยค่ะ
ตัวนี้
ตัวนี้ที่เพิ่งได้รางวัลด้วยใช่ไหม
ใช
ใช่ค่ะ
่
อ๋อ
อืม
อ่าแล้วก็ที่สำคัญครับวันนี้ใครที่บอกว่าตัวคราบน้ำมันมันชอบมีกลิ่นหืนกลิ่นเหม็นแนะนำใช้ตัวนี้ควบคู่ด้วย
ค่ะ ตัวนี้นี่เรื่องของกลิ่นหอมนี่ไม่ยอมใครเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าหอมยาวนาน
ใช่
สี่สิบแปด ชั่วโมงเลยทีเดียว อันนี้จริงๆนะคะแล้วที่สำคัญเนี่ยอยากจะบอกว่าเรื่องของความสะอาดก็ไม่ได้น้อยหน้านะบางคนบอกว่าหอมแล้วสะอาดหรือเปล่า
ถูกต้อง ถูกต้อง
สะอาดค่ะ เออ
อืม
นะคะ แต่ว่าตัวนี้เราแนะนำไม่ให้แช่ข้ามคืนนะ
ใช่เพราะว่ามันมันเรียกว่ามันเพิ่มน้ำหอมแบรนด์เนมเข้าไปอีกสิบเปอร์เซ็นต์
เออ ค่ะ
ครับเหมือนเราไปซื้อน้ำหอมแบรนด์เนมขวดหลายๆพันเลย